ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ
ความโกลาหลบนท้องฟ้าเหนือเมืองยี่หงมัวเริ่มสงบลง สถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปจากดินแดนตงเฉวียนเป็นยอดเขาสูงหมื่นศอกปกคลุมด้วยม่านหมอก ชายชุดเขียวกำลังนั่งพร้อมกับค่อยๆลืมตาที่ปิดสนิทขึ้น ลำแสงลวดลายมังกรมรกตฉายผ่านม่านตายามที่ลืมตาขึ้น ดูเหมือนจะมีเสียงคำรามของมังกรอันเก่าแก่ดังออกมาด้วย ส่งผลให้พื้นที่ตรงนี้สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ใบหน้าของชายคนนี้หล่อเหลาหากหลินต้งอยู่ที่นี่ ก็คงจะต้องตะลึงไปเมื่อรู้ว่าชายคนนี้ก็คือราชันมังกรมรกตชิงจื้อที่เขาเคยเจอตอนอยู่ในสนามรบโบราณ ฮ่าฮ่าเจ้าหนุ่มนี่น่าสนใจจริงๆ ชิงจื้อยิ้มบางม่านตาที่ปรากฏแสงรูปมังเกรเปี่ยมด้วยความเก่าแก่และภูมิปัญญา สายตาทอดมองออกไปไกลเหมือนจะผ่าห้วงมิติออกไปได้พร้อมกับพึมพำ สำหรับราชันมังกรมรกตชิงจื้อที่ใช้ความพยายามมากในการทะลุมิติเข้าไปขัดขวาง ดูเหมือนว่าเจ้าหนุ่มนั่นจะไม่ธรรมดาเลย พื้นที่เบื้องหลังชิงจื้อสั่นกระเพื่อมเล็กน้อย จากนั้นร่างชายคนหนึ่งก็ปรากฏออกมา คนที่มาใหม่มีผมขาวทั่วศีรษะดูเหมือนหลุดมาจากยุคโบราณแต่แววตาของเขาอย่างอย่างถึงและผิดแผกมือที่โผล่พื้นแขนเสื้อราวกับสลักมาจากหยกใสพร้อมกับเปล่งรัศมีคลื่นหลุนหุยออกมาเบาบางเป็นภาพที่ตระการตาอย่างยิ่ง เขาจะธรรมดาได้ยังไงในเมื่อได้ครอบครองตราประทับเทวลิขิตกลืนกิน ศักยภาพของเจ้าหนุ่มนั่นอยู่ในขั้นยอดเยี่ยม หากเขาได้ฝึกฝนวรยุทธ์มากขึ้นบางทีพลังของเขาอาจพัฒนาไปจนถึงขั้นที่น่าสะพรึงกลัวตราประทับเทวลิขิตกลืนกินปรากฏแล้วหรือ ริ้วคลื่นกระเพื่อมลึกในดวงตาของชายชราผมขาวพร้อมกับเอ่ยออกมาอย่างประหลาดใจ ใช่ ชิงจื้อยิ้มยักหน้าพูดต่อจากทิศทางการเคลื่อนย้ายของพวกเขาน่าจะมุ่งหน้าไปยังทวีปเยา แต่เทียนหยวนจือก่อกวนค่ายกลในตอนท้าย ดูเหมือนว่าเขาจะถูกส่งไปยังทะเลล้วนมัวแทน ทะเลล้วนมัวหรือ ชายชราผมขาวครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนหัวเราะ ข้าจำได้ว่ามัวหลัวก็ปกครองทะเลล้วนมัวอยู่นี่ จู่ๆข้าชักอยากรู้ซะแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตราประทับเทวลิขิตกลืนกินปะทะกับตราประทับเทวลิขิตเพลิงกัน ชิงจื้อยิ้มกริ่มจากนั้นก็ยืนขึ้นมองสำรวจเส้นขอบฟ้า สายตาของเขาเหมือนจะไปถึงจุดสิ้นสุดของท้องฟ้า มั่นขมุกขมัวก็วูบไหวในดวงตาส่วนลึกในอดีตข้าถูกโจมตีหลังตื่นรู้จากการกลับชาติมาเกิด ดวงตาของชายชราผมขาวกร้าวขึ้นเมื่อได้ยิน เขาค่อยๆบีบมือราวกับหยกใส เสียงทุ้มต่ำลงยามเอ่ยออกมา เป็นเพราะพวกยี่โหมัวใช่ไหม ใช่ฮ่าฮ่ามีพวกปีศาจระดับผู้บัญชาการอย่างน้อยสามคน พวกมันคงคิดถึงข้ามากจริงๆ ชิงจื้อหัวเราะเสียงบาง ในช่วงสงครามมหายุทธในอดีต ท่านปรมาณผู้สร้างสละผนึกการกลับชาติมาเกิดเพื่อสมานรอยแตกมิติไว้ แต่ก็ยังมีปีศาจร้ายบางตัวแฝงกายอยู่ในดินแดนนี้ พวกมันเป็นปัญหาในการรับมือมิหนำซ้ำยังมีพวกวรรณะสูงอยู่ท่ามกลางพวกมันด้วย ชายชราผมขาวเอ่ย แม้ว่าจะมีข่าวการปรากฏตัวของพวกยี่หงมัวประปรายในช่วงหลายแสนปี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะถูกกวาดล้างหมดไป จากข้อมูลที่ข้ามีพวกยี่โหมัวที่ยังเหลืออยู่รวมตัวกันอย่างลับๆข้าสงสัยว่าพวกมันกำลังจะรอยแตกมิติและติดต่อกับเผ่าพันธุ์ยี่โหมัวที่อยู่อีกด้าน บางทีพวกมันกำลังวางแผนจะเจาะมิติอีกรอยหนึ่งละมั้ง ชิงจื้อถอนหายใจยาวดวงตามืดครึ้มและเคร่งขรึมเอ่ยรำพึง เป็นเรื่องยุ่งยากแน่ถ้ารอยแตกมิติอีกรอยถูกเปิดโลกใบนี้ไม่มีผู้ยิ่งใหญ่อย่างท่านปรมาจารย์ที่จะแบกรับภาระใหญ่หลวงนี้ได้แล้ว อืมแม้ว่าเราจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิด แต่ก็ยังไม่ถึงระดับของท่านปรมาจารย์ในบรรดาศิษย์ของท่านตอนนั้นคนที่ดูมีความหวังมากที่สุดในการไปถึงขุมพลังระดับนั้นได้ก็คือราชินีน้ำแข็ง แต่โชคร้ายเรายังสัมผัสไม่ได้ถึงคลื่นหลุนหุยของราชินีน้ำแข็งเลยกระทั่งบัดนี้ ข้าเกรงว่านางจะตายระหว่างย้อนกลับเข้าไปวัฏฏะการกลับชาติมาเกิดชายชราผมขาวระบายลมหายใจเบาบาง ชิงจื้อยักหน้ามือไพโล่หลังดวงตาจ้องมองออกไปไกลพร้อมกับเอ่ยเสียงเบา สัญญาณความวุ่นวายเริ่มก่อตัวแล้ว ข้าสงสัยว่าครั้งนี้เราจะรอดพ้นหายนะใหญ่ไปได้หรือไม่ ชายชราผมขาวพยักหน้าเงียบๆโดยไม่เอ่ยอะไรออกมาความรู้สึกระหว่างเคลื่อนย้ายร่างผ่านมิติเป็นอะไรที่ย่ำแย่ นี่เป็นความคิดเดียวที่หลิงต้องมีหลังจากสติสัมปชัญญะดับวูบไปนานเท่าไรก็จำไม่ได้ จิตใจสับสนไม่ปล่อยให้เขาได้ฟื้นคืนสติอย่างสมบูรณ์ ขณะเดียวกันก็ทำให้เขาไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ ในตอนนี้บอกไม่ได้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วสภาวะนี้คงอยู่ยาวนานแต่ขณะที่สติกำลังผลุบผลุบโผล่โผล่ในความมืดหลินต้งก็ได้ยินเสียงบางเสียงรอบกายจากนั้นเขาก็สิ้นสติไปอย่างสมบูรณ์ ชั่วขณะที่หลินต้งตกอยู่ในสภาพสิ้นสติและมึนงงอย่างสมบูรณ์แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็พบว่าเริ่มกลับมาควบคุมร่างกายตนเองได้ทีละน้อยนี่ทำให้เขาถอนใจอย่างโล่งอก ดูจากสถานการณ์แล้วเหมือนเขาน่าจะยังมีชีวิตอยู่ ประสาทสัมผัสเลือนรางหลินต้องรู้สึกได้คลับคล้ายคลับคลาว่ามีบางคนกำลังคอยดูเขาอยู่ยิ่งกว่านั้นยังเป็นสตรีนางหนึ่งอีกด้วย ดูเหมือนว่าเวลาจะผ่านไปนานตอนที่สติเขายังล่องลอยอยู่ในความมืดในที่สุดแสงสว่างก็ส่องผ่านความมืดมิดเข้ามาไฉเข้ามาในจิตใจไร้สติของหลินต้งเปลือกตาหนักอึ้งลืมขึ้นหลังจากฝืนพยายามในที่สุดช่องเล็กๆก็เปิดออกสายตาพร่ามัวเริ่มกระจ่างมากขึ้นสถานที่ที่อยู่เบื้องหน้าสายตาของเขาเหมือนจะเป็นกระโจมสร้างหยาบๆที่สร้างคลุมบนรถขนสินค้าหลินต้งจ้องมองกระโจมขณะที่จิตใจเริ่มรับรู้ ความทรงจำก็ไหลบ่าเข้ามาราวน้ำหลากเมืองยี่โหมัว สงครามใหญ่ ค่ายกลเคลื่อนย้าย สำนักหยวนเหมิน ลมหายใจสับสนพ่นออกมาจากลำคอของหลินต้ง มือกำแบกำแบจากนั้นก็มีท่าทีหวาดผวาเมื่อพบว่าร่างกายของตนเองอ่อนปวกเปียกนัก ขณะที่หัวใจสะดุ้งหยงหลินต้งก็มองไปทั่วร่างกายก็พบว่าทุกอย่างภายในยุ่งเหยิงอย่างสมบูรณ์ แม้แต่เส้นสายยังแสดงสัญญาณบิดเบี้ยวฉีกขาด อาการบาดเจ็บเช่นนี้บอกได้ว่าย่ำแย่ยิ่งกว่าอะไร จิตของหลินต้งจมอยู่ในจุดตันเถียน ตรงนั้นวิญญาณอภิมนุษย์นั่งอยู่ในกงล้อผลึกมังกร แต่แสงสีทองที่อยู่รอบๆกลับหม่นถึงขีดสุดราวกับว่ากำลังจะหายไป เจ็บหนักเลยแฮะ หัวใจของหลินต้งหล่นลง เขาไม่คาดคิดเลยว่าอาการบาดเจ็บครั้งนี้จะรุนแรงถึงปานนี้ หากเป็นคนอื่นก็ดูเหมือนจะพิการไปชั่วชีวิตแน่ ดูเหมือนข้าจะต้องค่อยๆฟื้นฟูพลัง หลินต้งเอ่ยเสียงเบา ร่างกายเขาแข็งแกร่งกว่าที่คนธรรมดาไม่อาจเทียบได้ ยิ่งกว่านั้นตอนที่เขาอยู่ในเมืองยี่โหมัว คลื่นมังกรฟ้าในร่างก็หลอมรวมเข้ากับร่างกายเนื่องจากแรงกดดันภายนอก ยิ่งทำให้ร่างกายเขาแข็งแกร่งขึ้นอีกหลายส่วน ดังนั้นอาการบาดเจ็บในครั้งนี้อาจจะรุนแรง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะกลับมาหายดีหากให้เวลาสักหน่อย ตอนนี้ข้าอยู่ที่ไหนกัน จิตของหลินต้งหลุดออกมาพร้อมกับขมวดคิ้ว ตอนนี้เขาอ่อนแอมาก ดูเหมือนว่าทุกคนสามารถฆ่าเขาได้ซึ่งสภาพตอนนี้ทำให้หลินต้งผู้ระมัดระวังตัวอยู่เสมอเกิดความไม่พอใจขึ้นมา แม้ข้าจะบาดเจ็บรุนแรงแต่ก็น่าจะพอเรียกวิญญาณอภิมนุษย์ควบคุมซากมารได้หลังจากพักสักระยะ นั่นน่าจะช่วยป้องกันตัวได้ หลินต้งถอนหายใจโล่งอกเมื่อคิดถึงจุดนี้ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเขาก็ไม่อาจนิ่งเฉยไม่ทำอะไรได้ ข้าอยากรู้ว่าเสี่ยวเตียวกับเสี่ยวเหยียนเป็นไงบ้าง ดูเหมือนว่าเราจะถูกแยกจากกันซะแล้ว หลินต้งขบฟันความรู้สึกเหี้ยมเกรียมฉายในดวงตา ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยวเหยียนหรือเสี่ยวเตียว ข้าจะล้างบางสำนักหยวนเหมินให้ราบคาบ ขณะที่ความคิดนี้ผุดขึ้นในใจของหลินต้ง ประตูรถที่ปิดสนิทก็เปิดออกอย่างแผ่วเบา ทันใดนั้นสายตาของเขาก็จับจ้องไปยังบานประตูที่ถูกเปิดออกจากด้านนอก ประตูรถเปิดกว้างร่างระหงก็ปรากฏในสายตาของหลินต้ง นางเป็นหญิงสาวสวมชุดสีฟ้าอ่อนรูปลักษณ์ไม่อาจเทียบได้กับชิงฐานหรืออิ่งฮวนฮวน แต่ก็น่ารักไม่น้อยภายในดวงตาของนางฉายแววประหม่าอย่างเห็นชัดพอเข้ามาหญิงสาวก็เห็นหลินต้งฟื้นตัวจนออกอาการตื่นตะลึง ภายใต้สายตาของเขามือเล็กบิดไปมาเข้ากับตัวพร้อมกับเอ่ยถามเสียงแผ่วเบาตกประหม่าเจ้าฟื้นแล้วเหรอรอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าของหลินต้งเมื่อเห็นหญิงสาวออกท่าทางเขาพยักหน้า ดูแล้วเขาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์อันตรายที่ทำให้ปวดหัวเลย เขาเพียงแต่ไม่รู้ว่าที่แห่งนี้คือที่ไหนกันแน่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ